จ้า
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เด้อปลาร้า
นี่แหละเบอร์โทรคนถามหานี่ถามขึ้นถามโทรนี่ก็เบอร์นี่แหละค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe ช่อง CMK Channel
ใส่ก่อ
CMK Channel
อย่าลืมพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณาทางช่อง
CMK
CMK
Channel
Channel โบย ภาษาอังกฤษก็ว่าเป็นเด้อ Channel พะนะ ออกแค่วองเบิดข่อยก็ได้
โอ้ย ผ่าน PMG น้ำตัวดิ
ว่าพี่น้องมาอยากได้น้ำปลาร้าไปติดเฮือนติดซ่านติดบ้านติดซองไว้ สิตำ
รอชม
ก็ต้องอายดอกยามขวดซวงวะตัว
ไหลเรือไฟนะครับ โซนนี้จะไม่มีเรือไฟจอดอยู่
อยากนอนล่ะ
แต่จะเป็นโซนสำหรับ
เสียใจผู้คนเที่ยวแขว
ประชาชนทั่วไปมาชมนะครับ
ไปละเบิ่งแมวขี่
ที่เห็นจอดก็คือเรือไฟ
ใจ ได้มาหาพี่หาน้องได้เว้าได้จา
ยังไม่ได้จุดไฟนะครับ ตอนนี้ยังกลางวันอยู่
ก็ดีกว่าไข่กว่าเฮานอนอยู่เฮือนเหลียวบนสิเกียบหยอกกันอยู่ด้วยเนาะ มาหาพี่หาน้อง